กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกมCrystal of Atlan อันนี้รับหมดแล้วรับหมดแล้วรับกันหมดแล้วนะครับกด โอเคก็ ไม่มีอะไรนะครับนี่น่าจะเป็นคลิปที่2มั้งเปิดมานะครับนะ กี่วันแล้ว <laughs> ไม่รู้4 5 6 7 8 วันจะสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนะก็ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ40แล้วนะครับนะคุณอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมชื่อตัวละครไม่เหมือนเดิมนะครับก็ไอตอนที่ทำคลิปแรกไป เผอิญว่าสมัคร ID แบบเกตไปใช่ไหมแล้วก็จะผูก ID ปุ๊บแล้วมันบอกว่า ID ผมมันเหมือนว่าลงสมัครลงทะเบียนไปแล้วก็แสดงว่า ไอ ผมกดลงทะเบียนไป ในหน้าเว็บมันอะโดยทั้งอีเมลทั้ง Google Play อะไรของมันนะตาม step ไปแล้วผมนึกว่ามันจะเชื่อมต่อกับไอ้นี่ได้แต่ไม่ใช่มันคือการสมัครไปในนั้นเลยแล้วก็จองเมลล้อเหลือแค่สร้างตัวเดียวแค่นั้นแต่ดันสร้างเป็นตัว guest มาไงแล้วพอจะไปเชื่อม ID ปุ๊บมันเชื่อมไม่ได้เกิดการผิดพลาดนะครับมันก็เลยเชื่อมไม่ได้ผมก็เลยต้องไปเข้า ID ผ่าน Google นะครับแล้วก็ล็อกอินมาสร้างตัวแล้วก็ต้องเล่นใหม่หนึ่ง <laughs> นะครับแล้วก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็มาให้ดูว่า41แล้วนะครับนะตอนเดี๋ยว ทำภารกิจรายวันไปหน่อยนะครับมันมีภารกิจที่มันต้องฟาร์มไอ้พวกแร่พวกอะไรด้วย โอเคอ่ะตรงนี้ผม เดินมาพักหนึ่งแล้ว ไอ้ตรงนี้หุ่นก็ไม่มีอะไรครับ ก็มันให้ตอบคำถามนะผมก็ตอบไปถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นคำว่าอันแรก โจ๊กเกอร์เป็นอะไร สำหรับไอ้นี่ก็มันโจ๊กเกอร์เป็นผอ. อันที่สองชื่อหัวหน้าทหารอะไรชื่อ ชันลอตอะไรสักอย่างนะครับส่วนอันที่สามไม่แน่ใจ <laughs> จำได้อยู่2อันแรกแล้วก็มีอะไรที่เป็นนิรันดร์กาลอะไรทุกอย่างแล้วมันก็จะเปิดแล้วมันจะได้ของนะครับเนี่ยในนี้มานะครับมันคือตอบคำถามแหละ นะ โอเคผมก็ ฟาร์มไป1 2 3คือมันเป็นด่านไอ้ตรงนี้มันเป็นด่านเหมือนเรามาฟาร์มแร่ทรัพยากรครับมันจะมีเหมือนในด่านช่วงแรกๆก็มีนะ สูงยังสูงพอไหม แล้วก็บางด่านมันจะมีทางลงทางลับด้วยนะครับแล้วถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตนิดหน่อยอย่างอันเนี้ย อันนี้เป็นด่านเก็บทรัพยากรนะครับนะ อันนี้ปิดไป <laughs> ลกไว้กัน ของขวัญ ไม่สามารถแชร์กับตัวคนอื่นงั้นก็อย่าเพิ่งเปิดครับปลาทอง อันนี้คืออะไรตั๋วร้านพิศวงอ่ะปิดไปก่อน เอ้ยอย่าลกอย่าลกใจเย็นใจเย็น โอเค ก็บางจุดนะครับบางด่าน อย่างนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นหีบสมบัติรู้สึกว่าจะมีเป็นผลไม้ ของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีหีบหนึ่งนะครับนะ ไม่รู้ว่าลงไปข้างล่างมีหรือเปล่า แต่เคลียร์มอนก่อน โดนมอนตี แล้วก็พอเล่นมา3วันที่3มันแจกสัตว์เลี้ยงที่มันสามารถฮิวได้ครับก็ดีเอามาใช้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือในกรณีที่เราฮิวด้วยยาไม่ทันก็จะใช้สัตว์เลี้ยงฮิวเนี่ยครับ ประมาณนี้ เริ่มท้าทายอ๋อนี่บอสแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหม โอเคตรงนี้ก็มี monster ทั่วไป จริงๆว่าผมจะมาแค่เก็บอะไรวะ ก็ ในด่านมันก็จะมีการ์ดพวกการ์ดกลไกอะไรพวกนี้ด้วยนะก็พยายาม เก็บมันสามารถไปแลกได้นะครับนะคือตาม map อะ map มันจะเป็น map ที่ติดกับเมืองครับเมืองคือ warp เข้ามาปุ๊บแล้วก็ จะเรียกว่าไงอยู่ในเมืองครับมันไม่ใช่ map ที่ลง dungeon นะไม่ใช่ map ที่ลง dungeon แบบนี้นะผจญภัยคนละ map กัน นะครับก็คืออยู่ข้างๆเมืองอะเดินๆเอาเดี๋ยวก็เจอครับนะ อะไรประมาณนั้น แต่เขาเรียกว่าไงเป็นด่านไว้เก็บทรัพยากรนะครับโอ้ยนั่งม้าหมุนซะงั้น หยิบขึ้นมาโอเค แต่รู้สึกว่าด่านนี้ไม่มีทรัพยากรนะกดท้าทายบอสไปดิ อ๋อ แคคเกอร์1ดาวนะครับบอสโอเคท้าทายเราจะใช้ อะไรสักอย่างเหมือนเป็น item อะไรสักอย่างนะ ไอตัวนี้นะครับนะอ๋อเหมือนตั๋วบอสบ้าง อันนี้ก็มีนะครับอันนี้รู้สึกว่าผมจะได้จากเมืองแรกนะครับผมแทบจะ <laughs> ก็เรียกไงไม่รู้ได้มายังไงนะครับนะแต่เอาไว้ ว่ากัน โอเคหลังจากเราเสร็จมันเสร็จภารกิจยังอ๋อมันไม่นับแฮะช่วยผู้เล่น dungeon สงสัยผมต้องไป map ไอ้นั้นละ map นี้มันไม่มีพวกแร่นะเดี๋ยวขออนุญาตย้าย map แป๊บหนึ่ง ไปเมืองหินแร่แล้วกันนะครับนะ ซากปรักของเราเมืองหินแร่โอเค อันนี้ทำ quest รายวันก่อน เอาอยู่ฝั่งนี้นะครับหมุน โอเค แล้วก็มาเก็บผัก ผมเรียกว่า เก็บผัก <laughs> เก็บผักประจำวัน โอเคเก็บผัก โอเคเก็บแค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง ใช่ไหม วันนี้ หรือว่าต้องเก็บกี่อันเนี่ยหรือว่าไม่เกี่ยวกันฉุกเฉิน เร่งวิจัย ผ่านดันเจียนฮุกรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีสงสัย แสดงว่าภารกิจรายวันมันไม่ซ้ำกันนะแรนดอมไป นั้นแสดงว่าผมต้องไปวิจัยเพราะฉะนั้นก็ต้องหาไอเทมไปสร้างเหมือนมาทำภารกิจรายวันนะ โอเคคราฟสักอันหนึ่งโง่ๆ ก็แรกพวกนี้ก็มาทำพวกนี้ครับนะอันนี้ได้จากการย่อยนะครับนะย่อยชุดแล้วก็ได้อันนี้มาอันนี้ได้จากการเก็บแร่พวกทั่วไปนะครับตามเมือง เหมือนกันเนี่ยแร่พวกนี้นะครับนะอันนี้ไหนการรู้สึกว่าจะได้จากดันเจียนใช่ไหม เอ้า วิจัยเทคโนโลยีกองเรืออย่าบอกนะอ๋ออันนี้ผมก็นึกว่าเข้าใจผิดถ้ามันวิจัยยังไงอะนะ how ด่านดันเจียนห้วงลึกนะครับเจ้าสังเวียนหนึ่งครั้ง อันนี้กดรับเนี่ย ถือว่าได้ปะ ไม่ได้ <laughs> คือเจ้าสังเวียนก็ลงดันนะครับดันผจญภัยอันนี้ลงแบบปาร์ตี้อันนี้ดันห้วงลึกก็น่าจะเป็น แบบ elite อ่ะผมลงแบบ elite ขำๆให้สักอันนึงกัน elite แรกผมลงไปแล้ว ลงซ้ำก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสเรื่อง energy แล้วนะครับ <laughs> เปลืองมันเถอะ ผมไม่รีบเล่นอะไรมากนะ คือไม่ เรื่อยๆมัน energy มันสามารถเก็บไว้ได้นะครับถ้าใครเล่นไม่หมดนะ อย่างผมเมื่อวานเล่นไม่หมด50ใช่ไหมวันนี้มันได้ไป10มันก็เอาอันนี้มาเก็บในนี้นะครับนะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ยังมีไอ้ที่ใช้ยังไม่ใช้ด้วย นะครับนะ เราก็เคลียร์มอนไป มันก็เหมือนด่านที่เราเล่นผ่านมาครับนะ ถ้าด่านผ่านมาด้วย แต่ตอนนี้เวลไวแล้วนะครับมันไวขึ้นเพราะว่าเราเวลสูงแล้ว ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้มันมีกล่องด้วยมั้งผมไม่แน่ใจว่าไอ้กล่องตรงนี้มันเชื่อมันรู้สึกว่าผมไอ้กล่องตรงนี้ผมจะเก็บตอนช่วงที่เล่นในด่านเก็บทรัพยากรนะครับนะหมายถึงด่านแร่อะไรประมาณนั้นแต่มันอยู่ในเมืองนี้แหละ ครับมันคงนับรวมกันแหละผมคิดว่ามันคือแบบเดียวกันแหละแต่แค่ตัด น้อย ตัดไอ้พวกแร่ออกไปอะมั้ง มันก็คือแบบเดียวกันนะให้ผมเดานะ ขอโทษนะแล้วบอสลงมาถึงนี่เลย ผมไม่ต้องมีคอมโบกดมั่วๆซั่วๆไป ครับเสร็จแล้ว อันนี้คือเล่นซ้ำมารอบหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกกล่องหนึ่งนะครับนะถ้าใครไม่สังเกตนะครับนะประมาณนี้ แล้วก็ไปด่านถัดไป ไปยาวๆเลยไหนๆก็เล่นยาวๆแล้ว เนี่ย ลบหน้าตรงนู้นมีกล่องหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าด่าน แต่รู้สึกว่าไอ้กล่องนั้นผมเคยเก็บไปแล้วนะในด่านปกติไม่รู้ว่ามันจะรีเปล่าหรือมันแค่รีบางส่วนตรงนั้นผมก็เคยเก็บไปแล้วแต่ว่าเก็บไอ้ตรงด่านที่เก็บทรัพยากรนะ ก็อาจจะรีมั้งแต่ไม่เป็นไรนะครับนะคงจะมีส่วนที่มันรีกับไม่รีมั้ง ได้อะไรไหมไม่ได้อะไรแฮะ เดี๋ยวว่าพอเก็บไปแล้วเคยเก็บไปแล้วมันเลยไม่ได้ ก็คงมันคง บั๊กกับมั้งมันเลยไม่มีของแสดงว่าเก็บไปแล้ว นะครับก็แสดงว่าของไม่รีแต่เกมมันบั๊กให้มี <laughs> แล้วกันคิดซะอย่างนั้น นี่ไหนเก็บมีเปิดกล่องไม่ได้ของนะครับนะก็แสดงว่าเกมมันบั๊กนะครับอาจ พวกแอนิเมชันอะไรประมาณนี้มันอาจจะบั๊กนะครับนะเลยไม่มีของ เดี๋ยวระเบิดระเบิด แหม คือสายนี้อาจจะผมว่าไม่ค่อยเก่ง PVP มั้งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมเล่นกากเองก็ได้นะครับนะ อะไรประมาณนั้น อาจจะเป็นว่าเล่นกากเองก็ได้นะครับนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ว่ามันอลังการเพราะมันใช้ปืนมันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยแหละ แล้วก็ ทรงๆเหมือนเป็นตัวเคลียร์มอนได้ดีนะเคลียร์มอนแบบถ้าเล่นคนเดียวรู้สึกว่าเคลียร์มอนสบายมากแต่กับเป้าเดี่ยวก็ ช้าๆหน่อยจะอืดหน่อย แต่ข้อดีก็คือยิงอย่างเดียวไม่สนใจอะไร อ๋อ เผา อันนี้มอนมันกากนะ โอเคเสร็จแล้ว อันนี้ผมไล่ถือโอกาสไล่ด่านยากไปเลยกัน ดูดิ ใช่ไหมไปว่าปลดล็อกด่านให้มันครบ 50% ไปเลย แล้วก็ เอ้าทำไมมันข้ามตรงนี้วะ มันที่เดียวกันปะเนี่ย มั้ง ปกติมันต้องเจอโกเลมก่อนไม่ใช่อ่ะ หรือผมเข้าใจผิด พวกเองมารวมกันทีเดียวเลยก็ได้ อ๋อ ไม่ให้ ตายยัง เรียบร้อยตาย เอ๋อยังมีอีกเหรอ โอเคโกเลม ไอ้วงนี่บางทีมันก็หลอกตานะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันแอนิเมชันมันมาก่อนอะ ก่อนวงจะครบอะ คือวงมันไม่ใช่ว่ากลางปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่นะ มันเหมือนกลาง <laughs> กลางปุ๊บก่อน หมัดมาก่อนวงอะครับอันนี้ผมก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ อ๋อมันข้ามด่านไอ้ stealth ไปใช่ไหมมันข้ามด่าน stealth ไปนะครับด่าน stealth มันจะมีถ้าสำรวจดีๆมันจะมีกล่องด้วยนะ ถ้าใครสำรวจดีๆนะครับนะ มันมีกล่องด้วยไอ้ด่านที่มันด่าน tutorial ไม่รู้ว่า ถ้าเล่น ในโหมดปกติก็คงให้ดูได้อะครับมันจะเป็น stealth กล่องมันจะอยู่ทางด้านขวาครับในช่วงที่2ที่จะต้อง stealth อะไร เผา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  ผ่านยัง ตรงนี้ไม่มีอะไรถ้าจำไม่ผิด หรือมีแล้วผมก็อาจจะสำรวจไม่ครบก็ได้ ไหนมันถึงด่าน stealth ยังอ่ะ มันต้องมีด่านที่มันมีตรงนี้มีกล่องหนึ่ง นะครับนะ แต่ว่าเก็บไปแล้วนะครับ ในด่านปกติเก็บไปแล้วนะครับด่าน elite ก็คงไม่มีเหมือนกัน หรือว่าเก็บด่าน elite มันได้ของเยอะกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันมโนล้วนๆ เห็นไหมน้องจะช่วยฮิวเราเรื่อยๆนะดีเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็นี่จะเป็นด่านบอสเอ หรือเปล่าอ้าว เฮ้ยมันจี โอ้ โอ้ มันเอาบอส2ตัวมาทีเดียวเก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวง่ายๆก่อน ยิงซะ เอ๊ะมันบินอีกแล้วมันจะบินอีกแล้ว คิดหนีเหรอ แล้วก็ตัวนี้ต่อ ตัวนี้มันโง่ มันไม่ค่อยมีอะไร จริงบอสมันกากเลย เฮ้ย ปาเบิด เรียบร้อย โอเคทีนี้เราก็จะผ่าน แล้วก็เดินไปตรงนั้นครับกระโดดนิดหน่อยอาจต้องใช้ทักษะนิดนึง ก็จะมีเกาะ แล้วก็จะมีมอนโผล่มาไหมเหมือนเดิมป่ะ ไม่มีปกติมันจะมีมอนกิ๊กๆโผล่มาแล้วก็มีวาร์ปให้เรากลับนะครับอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็มันจะวาร์ปเรากลับเลยแต่ตรงนี้สงสัยต้องกลับเอง แล้วโดดไม่ถึงด้วยนะอ้อมีตรงนู้นป่ะ ตรงนี้อาจจะยังไม่เก็บนะครับ นี่พอไม่เก็บแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้กล่องลับอีกถือว่าเจอนะครับ ด่าน Elite ถ้าลืมเก็บด่านปกตินะครับด่าน Elite ก็จะโผล่มาแบบนี้ ต่อไป น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็เราลงไปข้างล่าง เกมนี้มีอะไรซ่อนเยอะ <laughs> ถ้าตาดีนะครับ โอเคน่าจะเป็นบอสแล้ว โอ้ยเผา มัน อะไร มันโดนเปล่าวะ <laughs> มันยิงลงข้างล่างไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มันยิงเป็นแนวราบอย่างเดียว โอเค เผา คลังแสงเคลื่อนที่ ดูดก็ไปรวมกัน ปืนไฟฟ้าก็ดีมันดีก็ตรงที่ว่ามันยิงรัวนะ แต่ปืนจรวดมันแรงอะนะ หมดยัง คือหมดแล้วใช่ไหมโอเคต้องไปนู้นตรงนี้ก็ทางลับ ข้างล่างมีอะไรเปล่าหลอกผู้เล่นอีกแล้วเนี่ยลงไปไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องซึ่งน่าจะเก็บไปแล้วนะครับนะแต่ก็ไปสามารถกดเป็นพิธีได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มีข้างบนปะวะ จะว่าไปผมไม่เคยสำรวจตรงไหนโดดได้โดดโดดโดดแบบไถไปก่อนอะหลักสูตร คนยุคเก่านะครับคือไถขอบไถได้ไถหมด นะครับนะ ตกตายนั่นอีกเรื่องนึง <laughs> โอเคผมไม่มีแล้วมั้งเดานะ อาจจะ ชี้ไปได้เฉยอย่าบอกนะ เอาแล้วมึงทำมาทำไมวะ <laughs> ทำมาเหมือนมีอะไร ไม่มีแน่นะ ทำมาเหมือนมีอะไรสักอย่าง หรือว่าอยู่ในพุ่ม ไม่มีคิดเองทำมาทำไมวะ <laughs> มีไหมไม่มีนะข้างๆ ไปได้เอาไปไม่ได้ โอเคน่าจะถึงบอสใหญ่ใช่ไหม ขอดูไอเทมก่อน ช่างมัน ก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน ครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวอ๋อมันหมดสอง ก็ แล้ว อีกแล้วบินอีกแล้วอ่ะ บินบ่อยจังวะ หลายลูกเหลือเกิน โอ้ เฮ้ยโอ้ให้ มารัวซะไม่ให้ขยับเลย ดีนะมันไม่เก่งนะครับเราเก่งกว่า โอเค จบไปอีกด่านหนึ่งแบบอีลิท มีไอเทมไหมไม่มีนะ ไม่แอบไม่มีอะไรแอบนะไม่หลอกกันนะ อันแน่มีปะ โอเคไม่มี น่าจะหมดแล้วมั้งครบด่านมั้ง จับคู่อีกครั้งโอเคแสดงว่าครบแล้ว นะครับก็ด่านนี้ เท่าที่ผมหากล่องก็คงจะประมาณนี้มั้ง นะครับนะอาจจะมี ขาดขาดเกินเกินมั่งด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ บางจุด นะครับอันนี้เดา บางจุดอาจจะ เขาเรียกว่าไงนะ อาจจะหาไม่ครบก็มีนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์ 100% หรอก นะครับนะใครหาเจอก็ <laughs> จะแชร์กันก็ได้ครับมีตรงไหนอีก นะ แต่ว่าอันนี้ผมหาได้เท่านี้นะ อันนี้คงไม่มีอะไรมั้ง กดดูแมปก่อน มันเหมือนมี quest ต้องทำอะไรสักอย่างแถวๆนี้ไหม นี่มีตรงนี้เป็น dungeon อันนี้ dungeon หาทรัพยากร อันนี้เหมือนไปเก็บผักนะครับนะแล้วก็เอามาทำครัวแถวๆบ้าน ครัวคุณต่อยอ่ะ ก็ทำไว้ง่ายๆแหละครับไม่มีอะไร แล้วก็มีบ้าน นี่บ้านเราใช่ไหมบ้านใครแล้วมัน ไอ้นี่ไว้ทำไมอ๋อกล้องคุย หรือเปล่า ในเรื่องเปล่า โอเคก็ได้ของอะไรมายังไม่รู้เลย โอเคกดตัวฟรีไอเทมได้กล่องนู่นนี่มาไอตัวนี้ไว้ทำอะไรนะ ตัวเลขสามารถเปิดลูกค้ากดใช้ อ๋อตัวสุ่มตัวลด อีกนี่อีกแล้วเหรอ 30% ดูรอบแล้วได้ต้องอะไรอันนี้เสียเพชร7นะครับได้กล่องแบตเตอรี่งั้นผมซื้อ ไอตัวแบบนี้ก็กรุณาใช้อันนี้49ได้1กาชาไม่ ตัวสัตว์เลี้ยงไออัปเกรดสัตว์เลี้ยง ไม่ แต่49ปกติ70ก็คุ้มอยู่นะ งั้นซื้อไปก็ได้นะครับนะถูก ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เพชรนี้หาได้จากไหนเหมือนกัน นะครับมันหาได้เรื่อยๆแต่ได้จากทวิตมาด้วยนะ ขายอันนี้ขยายคลังอันนี้ขยายกระเป๋าก็ดีเหมือนกันนะครับนะ บันทึกการช่วยเหลือคืออะไรยังไม่มี เอามีกาชาแบบฟรีด้วย แต่ต้องซื้ออีก7ครั้งถึงจะปลดล็อก ซื้ออีก4ครั้งถึงจะปลดล็อกไอ้เหี้ยมึงเอามาผ่านเลยดีกว่า ซื้ออีก1ครั้งถึงจะปลดล็อกเข้าว่ากู1 2 3 4 5 6 7อุ้ยเกือบซื้อตั้งครึ่งร้าน ทั้งร้านอ่ะเพื่อจะปลดล็อกเอากาชาฟรี200อีกซื้ออีก5ครั้งก็คืออีก5ชิ้นใช่ไหม2โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะ ไม่ครับผมเอาแค่นี้ ผมไม่ได้เติมตังอะไรยังเล่นฟรีอยู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวได้กาชามกดเล่นๆขำๆแล้วกัน กดไป ได้อะไรกดข้ามเลยอ้าวได้อะไรมาไม่รู้ตาใช่ปะปักเป้า คืออะไรวะ กดข้ามมันคืออะไร มันคืออะไรมันคือเหมือนกันเลย350ตาคัพเค้ก ไม่ใช่ดิมันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือชุดใช่ไหม ชุด tier A แล้วก็ได้ดีกว่าชุดไอ้นี่ถ้าใส่ครบเซต2ชิ้น3ชิ้น5ชิ้น พื้นฐาน400ถ้าสวมใส่อันนี้ไป หลังจากสวมใส่แล้วไม่สามารถฝากคลังบัญชีได้งั้นก็อย่าเพิ่งสวมใส่ใส่ชุดเมดก่อนกัน นะครับคลังบัญชี ฝากเข้าไป นี่เรียบร้อย ซ้อนทั้งหมด อันนี้เขาฝากด้วยฝากด้วยอันไหนฝากได้ผมฝากหมดนะ ฝากเข้าไป โอเคเสร็จแล้ว คลิปนี้จริงๆว่าจะกะจะมาทำคลิปรายวันทำไมเป็นคลิปหากล่องไปงั้นนะครับนะเปลี่ยนรูปลักษณ์ ทำคลิปรายวันด้วยแถมๆไปกัน ให้ชีวิตมันนำ ย้อมสีแฟชั่น อ๋อมีเปลี่ยนสีแฟชั่นด้วยนะครับโอเคถือว่านับอย่าง เข้าร้านถือว่านับไอ้ไม่นับกูต้องเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย ใช่ เมด หัวเป็นสีอะไรดีอะ สีแดงป่ะขอสีแดงอะมีสีแดงไหมอะ สีแดงความอิ่มตัวความสว่าง ไม่มีแดงจ๋าเลยนะ ตำแหน่ง2อ๋อมันมีลายพอยต์ ลูกเล่น สีคริสตัลอ๋ออันนี้ไซสีคริสตัล3แล้วมันไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้อันนี้คอสตูมมันต้องเสีย มันเสียนี่เสียรูปลักษณ์อันนี้ โอเคผม เสร็จแล้ว ใช่ไหม เสร็จแล้วก็คือโอเคเรียบร้อยเหมือนทำรายวัน ชนะดันเจียนเข้าร่วมเจ้าสังเวียน วันทรงชัยได้ไง เช็คอินเรือโอเค อันนี้กิว เรียบร้อย เสร็จ โอเคเข้าร่วมสังเวียนเหนือลงดันเช็คอินกองเรือฉุกเฉินวิจัยเทคโนโลยีกองเรืออันนี้ ต้องไปกดวิจัยซึ่งมันวิจัยยังไงวะ อันนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะครับมันยังกดไม่ได้อะ ก็ไว้ก่อน อีก2อันก็ใช้พลังงานก็คือไปลง dungeon เองเข้าร่วมสังเวียนผ่านด่านห้วงลึก2ครั้งวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือเป็นพวก dungeon หมดแล้วครับนะก็ น่าจะประมาณนี้มั้งได้กล่องแบตเตอรี่มาด้วยครับทำแค่3อย่างก็ได้กล่องแบตเตอรี่อันที่4ได้กล่องน้ำยานะครับอันที่5ก็เข็มทิศนะครับประมาณนี้ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากก็คือมาเล่น <laughs> มาเล่นอัปเดต สภาพตัวละครนะครับเป็นยังไงตอนนี้ได้ไอ้ผลไม้สัตว์เลี้ยงมาเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมใช้อยู่ก็เป็นไอ้น้องที่แจกมาเนี่ยนะครับน้องฮิวอันนี้เป็นตัว damage นะครับนะ แต่ผมอัพน้องฮิวเป็นหลักเพราะว่ามันฮิวได้อะตัวเราไม่ตายใน dungeon ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ อันนี้ฮิวอัพ อันนี้อัพ อันนี้ไว้อัพที่หลังเดี๋ยวเรามีผลไม้ก็ค่อยอัพไล่ๆไปนะครับนะก็คือตัวเรา นอกจากเราในกรณีที่เรากินเลือดไม่พอนะครับนะเลือดมันก็มีความจำเป็นนะก็หาซื้อขวดใหญ่ๆมา 15,000 นี่ก็ได้ครับขวดเล็กๆก็ ใช้ได้นะครับแต่ cooldown มันน่าจะทับกันมั้งผมคิดว่าอาหารก็ใช้ไปด้วยก็ดี นะครับมา กินในการต่อสู้ฟื้นฟู 2% ให้กับตัวเองทุกต่อเนื่อง10 วิอันนี้ก็ดีนะ และไอ้บาร์บีคิวนั่นผมเท่าไหร่ นี่บาร์บีคิวเอาออกไปแล้วหรือไม่มีครับนะโล่งๆไว้ อันนี้อะไรบวก 30% อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นหมื่นหลักหน่วยหลักหมื่น ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละนะครับบ่นมาเยอะแล้วพูดไปเรื่อยเลยครับนะผมว่าทุกท่านยังชอบนะชอบเลยทุกคน <laughs> เอ้ยลิ้นพันไปหมดนะครับกับผมเจนจีกับญาติลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe นะครับมีอะไรสุภาพครับลองมาหน้าจะกล่าวคุณชอบไปไหนช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเดินทางบ่อยระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเจนจีครับกราบสวัสดีครับไปแล้ว
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.